สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศ เรื่องกู้หนึ่งแสนนะครับ พี่น้องอสมคงอยากทราบว่าเริ่มกู้ได้วันไหน วันนี้มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งวันที่ที่จะกู้ได้จริงๆนั้น ฟังคลิปนี้แล้วจะเข้าใจครับ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ตอนนี้ก็เห็นโบชัวของธนาคารธกสออกมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับ กู้เงินสินเชื่อเงินด่วนสิบหมื่นอสมสสหนึ่งแสนบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละหก แต่เขายังไม่บอกรายละเอียดว่ากู้ไปแล้วหนึ่งแสนนี่ชำระหนี้เดือนละเท่าไหร่ทั้งต้นทั้งดอกชำระกี่เดือนจึงจะหมดหนี้แต่เห็นโบชัวตัวนี้เขาบอกเฉพาะ ขั้นตอนในการเตรียมตัวกู้จนไปถึงวันทำสัญญากู้นะ ซึ่งโบชัวตัวนี้ของธกสก็ มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ก็มีการโพสต์ทางไลน์กันส่งต่อให้กัน แล้วก็มีไลน์กลุ่ม หรือว่า Facebook กลุ่มอสมก็มีการโพสต์ ธกสบอกว่าเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นต้นไปครับ ตรงนี้ ดูจาก ในโบชัวเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นต้นไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จะไม่มีใคร ยังจะยังไม่มีใครไป ไปยื่นกู้ที่ธกสได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป สาเหตุที่ยังไม่มีใครไปสามารถไปยื่นได้ เพราะมันจะต้อง ขอหนังสือรับรองจาก ศูนย์ประสานงานสมาคมชกสอสมระดับจังหวัดก่อนนะครับ ซึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์กู้นั้นจะต้องเป็นอสม ที่รับเงินค่าบริการ สองพัน บาท ผ่านบัญชีธกสด้วย แล้วก็เป็นสมาชิกชกสอสมด้วยนะครับ และก็ ผู้มีสิทธิ์กู้นอกจากมีคุณสมบัติดังกล่าวแล้วก็ยังจะต้องเคยกู้สินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสนห้าหมื่นมาก่อนนะครับ แล้วก็ชำระหนี้ดี ทุกทุกงวด เขาดูจากสองงวดล่าสุด ถ้าชำระหนี้ดีก็มีมีสิทธิ์กู้นะครับ แล้วก็ไม่มีหนี้ค้างชำระหรือดอกเบี้ยปรับของสินเชื่อ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปี อันนี้ ใครที่มีคุณสมบัติตามนี้ครับก็ ต้อง ต้องลงทะเบียนนัดหมายรับเอกสารนะครับ ผ่านไลน์ของสมาคมชกสสมแห่งประเทศไทย รับเอกสารอะไรครับ รับเอกสารก็คือหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกชกสสมแห่งประเทศไทย และรับรองรายชื่อผู้รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิก ซึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด แต่ละจังหวัดจะออกให้พี่น้องอสมที่ประสงค์จะขอกู้ โดยพี่น้องอสมจะต้อง กดทำรายการจอง จองวันที่เพื่อรับหนังสือนี้ผ่านไลน์สมาคม เมื่อจองวันที่ได้แล้วว่าเราจะไปรับหนังสือนี้จากสสจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดวันที่เท่าไหร่ จองผ่านไลน์ได้แล้วนะครับก็ เดินทางไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดไปรับ เอกสารนี้เอกสารรับรองนี้ที่จังหวัดโดยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยและถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับไปไปแลกเอาเอกสารตัวนี้มา พอได้เอกสารรับรองความเป็นสมาชิกชกสอสมมาแล้วนะครับ ก็มายื่นกู้ที่ธกสนะครับก็ เอกสารที่จะต้องยื่นกู้ก็เอกสารหนังสือรับรองนี่แหละ พร้อมเอกสารผู้กู้ตามที่ธกสกำหนด เอกสารผู้ค้ำประกันของอสมสองคนที่จะเป็นผู้ค้ำประกันตามที่ธนาคารธกสกำหนดก็ไปยื่นเรื่องทำเรื่องขอกู้ที่ธกส จากนั้นธกสเขาก็จะนัดทำสัญญา พอเขานัดทำสัญญาปั๊บนะครับนั่นแหละครับคือวันที่จะได้กู้ ซึ่ง พี่น้องอสมที่ไปยื่นกู้ไปแล้วแล้วธกสนัดทำสัญญาก็จะต้องไปทำสัญญาอสมผู้กู้ไป อสมผู้ค้ำประกันสองคนไป แล้วก็ผู้รับเงินสงเคราะห์ ของอสมที่กู้ทุกคนต้องไปลงชื่อในการทำสัญญาครั้งนี้ด้วยนะครับ จึงจะได้เงิน หนึ่งแสนบาทแล้วก็หักหนี้ ห้าหมื่น ที่เคยกู้มาแล้วเพราะฉะนั้นวันกู้นี่ตอนนี้ยังไม่ทราบแต่ ก่อนที่จะกู้ได้ต้องจอง คิวว่าวันที่ที่จะไปรับหนังสือจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้น จะได้รับหนังสือเมื่อไหร่ พอได้รับหนังสือ รับรองความเป็นสมาชิกชกสอสมนี้แล้วก็จึงสามารถไปยื่นกู้ที่ธกสได้นะครับ ซึ่งวันที่เห็นไหมมันบอกไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ เช่นเดียวกันกับวันที่ที่ จะเริ่มจองคิวก็ยังบอกไม่ได้ ขึ้นอยู่กับจังหวัด ขึ้นอยู่กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของแต่ละจังหวัด จะกำหนดให้พี่น้องอสมเริ่มจองคิวผ่านไลน์สมาคมชกสอสมได้เมื่อไหร่ ถ้าเขามีข่าวถึงรพสตเมื่อไหร่ว่าให้พี่น้องอสมกดจองคิวได้ก็จึงเริ่มจองคิว พอเริ่มจองคิวปุ๊บจึงไปเอาหนังสือตามวันที่นัดหมาย หนังสือรับรองนะครับจึงมายื่นกู้ธกส จึงจะได้กู้ต่อไปตามขั้นตอนที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ครับ ทีนี้ระบบการจองคิวเพื่อขอรับเอกสาร หนังสือรับรองนะครับ สมาชิกชกสสมที่ผู้เป็นอสมต้องทำการแอดไลน์เป็นเพื่อนกับสมาคมก่อน ซึ่ง ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนทางไลน์ต้องแอดไลน์เป็นเพื่อนกับสมาคมก่อนเดี๋ยวจะบอกวิธีแอดไลน์ยังไงนะครับ อันนี้ อันที่หนึ่ง อันที่สอง กรณีที่ใครเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสสมแห่งประเทศไทยอยู่แล้วก็ไม่ไม่ต้องแอดไลน์นะครับ พอไม่ต้องแอดไลน์ทำยังไงเดี๋ยวบอกต่อไปนะครับ ทีนี้แอดไลน์ทำได้อย่างไรก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าเว็บไซต์สมาคมชกสสม แห่งประเทศไทยนั่นแหละครับนี่ครับ คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าเว็บไซต์สมาคมชกสสมแห่งประเทศไทย สำหรับใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสสมแห่งประเทศไทยก็ ดูคลิปนี้จากโทรศัพท์เพื่อนคนอื่นเขานะ เอาโทรศัพท์เพื่อนของคนอื่นเขาเนี่ยดูคลิปนี้ ส่วนโทรศัพท์ของเราเนี่ย ถ้าเรามีไลน์ส่วนตัว เราใช้แอปไลน์อยู่ ก็เปิดไลน์ขึ้นมาเชื่อมต่อเน็ตแล้วเปิดไลน์ขึ้นมา แล้วสแกน คิว อาร์ Code กับไลน์นี้เพื่อเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อน พอเพิ่มเพื่อนไปแล้วก็กดเข้าไลน์สมาคมชกสอสมได้เลยนะครับ นี่ใช้ คิว อาร์ Code ตัวนี้เพิ่มเพื่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ไม่เป็นเพื่อนกับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ เพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ หรือจะใช้ คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็ได้อันเดียวกันนะครับ ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยก็เปิดไลน์ของท่านขึ้นมา แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code กับ คิว อาร์ Code นี้เพื่อเพิ่มเพื่อนกับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยก่อนนะครับ ทีนี้พอเพิ่มเพื่อนกับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยแล้วท่านก็เป็นเพื่อนกับท่านก็มีไลน์ส่วนตัวแล้วและเป็นเพื่อนกับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ต่อไปก็คอยติดตามข่าวจากคุณหมอรพสตของท่านว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่พี่น้องอสมอยู่นะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของท่าน เขาจะเริ่มให้จองคิววันที่ที่จะไปรับหนังสือรับรองความเป็นสมาชิกชกสอสมเนี่ยจองผ่านไลน์สมาคมชกสอสมนั้นเขาจะให้จองวันที่เท่าไหร่ จึงเริ่มกดเข้าไลน์ทำรายการนะครับ การจองคิวนะครับ เมื่อกดเข้าไปที่ ไลน์ของสมาคมนะครับ สมมติว่าใครที่ยังไม่เคย เป็นเพื่อนกับสมาคมมาก่อนก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ มันก็จะเข้าไปไลน์ของสมาคม พอไปไลน์ของสมาคมก็ให้ไปกดที่เมนู แล้วก็กดคิวทำหนังสือรับรองก็จะเห็นภาพปฏิทิน เป็นวันเดือนปีที่ ที่แสดงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เลือกวันเดือนปีที่ ที่เขาให้จองนะครับมันจะมีวันเดือนปีที่มีคนจองแล้วแล้ววันที่เราเข้าไปเนี่ยเหลือคิวให้เราเลือกไหม เราก็กดเข้าไปเลือกคิว พอเลือกคิวได้วันที่เท่าไหร่ก็จึงเดินทางไปรับหนังสือตามวันที่ที่เลือกคิวได้นะครับ นี่แหละครับพอเรากดไลน์เป็นเพื่อนกับสมาคมก็ไปกดที่นี่แหละครับลงทะเบียนขอรับใบรับรองนี่แหละ ก็จะ มีปุ่มให้กด คิวทำหนังสือรับรองนะครับ ก็จะเห็นภาพปฏิทินและวันเดือนปี ก็กดเลือกวันเดือนปีที่ ที่จะเลือกจองว่าเราจะไปจังหวัดไปรับหนังสือนี้เมื่อไหร่นะครับ แล้วจึงเดินทางไปจังหวัดต่อไป ส่วนคนที่เป็นเพื่อนกับ สมาคมชกสอสมอยู่แล้วท่านใดที่มีไลน์และเป็นเพื่อนกับสมาคมชกสอสมอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็กดไลน์เลยนะครับ การกดเข้าไปไลน์เพื่อไปทำ เพื่อไปจองคิว วันที่เพื่อรับหนังสือจากสสจนี่ครับ ต้องถามคุณหมอรพสตของท่านว่าจังหวัดของท่าน เขาเปิดระบบให้เริ่มจองคิวได้วันที่เท่าไหร่เป็นต้นไปจึงเริ่มเข้าไปทำนะครับไปทำตอนนี้ไม่เห็นอะไรนะครับ ยังไม่มีนะกดไลน์นะครับ ใครที่เป็นเพื่อนทางกับสมาคมชกสสมอยู่แล้วก็กดเป็นเพื่อนทางไลน์ เอ่อไม่ใช่ครับกดเข้าไลน์ นะครับใครเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมอยู่แล้วก็กดเข้าไลน์ พอกดเข้าไลน์ปุ๊บก็เลื่อนหาชกสสมแห่งประเทศไทยตามที่เราเคยเป็นเพื่อนไว้แล้วก็กด กดเข้าชกสสมแห่งประเทศไทยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห็นเมนูลงทะเบียนขอรับใบรับรองก็กดตรงนี้นะ พอกดตรงนี้ มันก็จะเด้ง ภาพปฏิทิน เป็นเดือนและวันที่ พร้อมข้อความแสดงจำนวนคิวในแต่ละวันที่เหลือให้จอง ท่านก็กดวันที่ที่ประสงค์จะนัดและเลือกเวลาด้วยนะครับ พอเลือกวันที่ที่ท่านจะ ไปรับจากสสจและเลือกเวลาด้วย ท่านก็ต้องไป สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดไปรับหนังสือ รับรองความเป็นสมาชิกชกสสมนี่ ตามวันเวลาที่ท่านกด แต่ถ้าถ้าท่านกดจองคิวไว้แล้วพอถึงวันที่ที่จองคิวแล้วท่านไม่ไปตามนัดท่านไม่ไปตามนั้น ท่านก็จะต้องได้จองคิวใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดที่ ที่แจ้งมานะครับ เอาละครับจะเห็นว่าอสมกู้หนึ่งแสนได้วันไหน ตอนนี้ยังไม่ทราบขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละจังหวัดว่า จังหวัดของท่านเขาจะเปิดระบบให้กดเข้าไปทำ รายการจองคิวเพื่อรับหนังสือ รับรองสมาชิกชกสสมได้เมื่อไหร่ และเมื่อท่านจองคิวแล้วได้วันที่ที่ ไปรับหนังสือแล้วพอท่านไปรับหนังสือมาโน่นแหละ จึงไปยื่นขอกู้ที่ธกสนั่นแหละครับ วันกู้แต่ละคนแต่ละท่านก็ จะไม่ทราบวันที่ว่าท่านจะได้กู้วันที่เท่าไหร่ พอท่านไปยื่นกู้เสร็จแล้วธกสเขาจะนัดทำสัญญาก็ไปทำสัญญากู้นั่นแหละครับ ส่วนวันที่ที่เริ่มจองคิว สอบถามเพิ่มเติมจากคุณหมอรพสตท่านนะครับคาดว่า ในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแต่ละจังหวัดเขาก็น่าจะแจ้งไปรพสตเพื่อประสานงานอสม แต่ละจังหวัดให้ทราบว่าจังหวัดไหนเริ่มเข้าไปกด จองคิวผ่านไลน์สมาคมชกสสมได้วันไหน นะครับก็ติดตามข่าวจากคุณหมอรพสตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ